ไม่รู้ว่าทักษิณหายไปไหน Where are you ทักษิณมีคน
<laughs> อยู่เออ
ตั้งคำถามเพราะแกหายไปเมื่อวาน
อืม เออ
แล้วแกก็หลบไปปรากฏว่ามีคนไปแอบถ่ายรูปที่เกาะหลีเป๊ะ
เออ
ครับ
เกาะหลีเป๊ะนี่
ก่อนนี้เป็นในจังหวัดสตูล
เออและ
อยู่อยู่ตรงใกล้ ต้องนั่งเรือออกไปไกล
อืม
เออ
นั่งเรือไปประมาณชั่วโมงครึ่ง
อันนี้ก็ไปคุยบนเรือป่ะเออเออ
เป็นเกาะสุดท้ายนะ
ก็สุดท้ายของ
เป็นเกาะสุดท้ายที่อยู่ในน่านน้ำไทย
อืม
อ๋อเหรอ
เออตรงทะเลอันดามันถ้าเลยจากนั้นไปก็เข้าเป็น
ใช่
น่านน้ำสากลแล้ว
อ๋อ
มันก็จะเกิดคำถามว่าเมื่อวานเนี่ย ยี่สิบหก ธันวาเป็นวันที่นัดกันระหว่างอันวานายกมาเลเซีย
อืม
กับ คุณทักษิณชินวัตรอดีตนายก
อืม
เดิมที่บอกเกาะลังกาวีจำได้ไหม
อาใช่บอกที่ที่บนลังกาวี
เป็นเป็นไปไม่ได้
นั่นน่ะสิ
เป็นไปไม่ได้
เป็นไปไม่ได้เพราะ
คือคือคือคุณทักษิณ ไม่ได้รับอนุญาตให้เดินทางออกนอกประเทศ
ห้ามออกนอกประเทศ อ่าห้ามออกนอก
อ่า
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยไปเจอที่เกาะลังกาวีนี่ไม่ได้
ประเทศได้ ครับ
อ่า
ยกเว้นนะจะไปขออนุญาตศาลที่เราไม่รู้นะอ่านั่นอีกเรื่องหนึ่ง
อ่า
ซึ่งผมว่าคงไม่ได้อนุญาตเพราะว่า
เออไม่รู้อะแต่ว่าประเด็นก็คือว่า เออยังเท่าที่เราเข้าใจคือยังเดินทางนอกประเทศไม่ได้
ครับ
ใช่ก็เลยเกิดปฏิปฏิบัติการนี้ไง
คือ
ก็คือมีข่าวว่านั่งเรือยอชต์
ครับ
จากภูเก็ต
อ่า
ไปหลีเป๊ะ
อ่าฮะ
ไปหลีเป๊ะนี่ยืนยันเพราะมีรูปมีชาวบ้านถ่าย
โอเคโอเค
อ่า
ไปกับธรรมนัส
ธรรมนัสพรหมเผ่านี่นะ
เออเมื่ออันวานัดลังกาวี
เออ
ก่อนหน้านี้เนี่ยยี่สิบสามมกราธันวาเนี่ยอันวาบอกนัดกับประธานาธิบดีคนใหม่อินโดนีเซีย
ครับ
ปรูโบโวซาเปียนโตปรากฏว่าแกไม่มาแกไม่สบาย
ไม่มา โอเคโอเค
ป่วยป่วยจริงใช่ไหม
เปิดจริงเปิดจริงแกไปตะวันออกกลางแล้วกลับมาก็ผมก็ดูข่าวจากมาเลเซียนะสื่อก็บอกอ่ะปรูโบโวไม่มาแล้ว
อ่ะอันนี้ยังไง โอเค
แต่ก็ยังพูดถึงทักษิณจะมาวันที่ยี่สิบหก
เออ
อืม
ผมว่านั่งเฝ้าติดตามอย่างใกล้ชิด ก็ปรากฏว่าไม่มีข่าวอะไรเลย
เออ
ครับ
อยู่ดีๆก็มีรูปไปหลีเป๊ะ
หรือเป๊ะ
นั่งเรือยอชต์จากภูเก็ตมาหลีเป๊ะ
ได้ไง
ผมก็ไปนั่งดูแผนที่ไง
อ๋อเข้าใจ
อ่าเข้าใจไหม
เข้าใจ
มันก็จะเป็นการทูตกลางทะเล
โอ้
คือนั่งเรือจาก
ลังกาวีก็นั่งเรือนั่งเรือยอชต์มา
อ่าเดี๋ยว
มาแล้ว
หลี
ดูเดี๋ยวดู
เราก็นั่ง
เป๊ะก็
นี่ผมให้ดูว่าสามจุดภูเก็ตใช่ไหม
ไปก็นั่งเราไปเจอ
เออ
แล้วมาที่หลีเป๊ะใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ลังกาวีมันติดกันนี่เห็นไหม
แกน่าจะนั่งเรือออกจากลังกาวีอ่ะไม่น่าจะเจอที่
ไม่ได้จะไปลังกาวี
ไม่
จะได้เจอในน้ำนี่เหรอ
จะไปเจอกันที่เกาะหลีเป๊ะคงไม่ได้
ไม่ได้
ไม่มี
ครับเพราะว่ามีเขตนู้นเนาะ
คงจะคุยเจอกันในน้ำอ่ะ
มาอ่า
แถวแถวแถวนั้นมันมี มันมีปะการังน้ำลึก
ใช
เออ่
ชื่อร่องน้ำจาบัน
โอ้ย
เออแล้วไงล่อง
นี่นี่นี่
ร่องน้ำจาบันเนี่ยมันเป็นปะการังที่อยู่
นี่
เออ
ปะการังน้ำลึกแต่ว่ามันขึ้นมาอยู่ตรงนั้นสวยมากผมเคยไปดำน้ำดู
ใช่ไหม แล้วแล้วนึกว่าทั้งสองคนหรือ
มองเห็นด้วยตาเปล่า
น่าน่าจะไปน่าจะไปเกาะไอ้ไอ้ตรงนั้นน่ะ
สาม ไป ไป
อ๋อแล้วไปลอยเรือเหรอ
เออไม่ ตรงนั้นต้องไปลอยเรือนะแล้วมัน
เอ
โอ้โห
มีเป็นห่วงเป็นเป็นเชือกให้สาวอ่ะ
อ
ครับ
เป็นเชือกให้สาวแล้วไปส่องดูปะการังน้ำลึก
โอ้
โอ้โ
อ่ะเออเขาเรียก
ไอ้
ห
เขาเรียกร่องน้ำจาบันเออถ้าผมจำไม่ผิด
นี่นี่นี่นักเที่ยวนักเที่ยวก็รู้นักก็รู้
เออ เออ
ผมจะเรียกมันเป็น High Sea Diplomacy
อ๋อ
แปลว่า
การทูตกลางทะเล และจุดนั้นเนี่ยเป็นจุดนานาชาตินะเส้นตรงนั้นน่ะ
เออ
ต้อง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 ดูอย่างนี้ว่ามัน มันอยู่ใน ทะเลอาณาเขต
ของใครอ่ะ
หรือว่าทะเลต่อเนื่อง
อ
เออนี่นี่นี่
ื ม
มันต้องเริ่มต้นจากเส้นฐาน
อืม
จากเส้นฐานเนี่ยมันถึงไปสิบสองไมล์ทะเลเนี่ยอันนี้จะเรียกว่าทะเลอาณาเขต
เออ
อ่าฮะ
และจากสิบสองไมล์ทะเลทะเลอาณาเขตเนี่ยเขาเรียกว่าเขตต่อเนื่องก็เท่ากับยี่สิบสี่ไมล์ทะเล
เออ อ่
ครับ
พอพ้นจากนั้นไปเนี่ย
า
มันจะเป็นที่เขาเรียกว่า high sea
High sea High sea
ไอซี
เออพ้นจากนั้นไปนี่จะเป็นไหล่ทวีป
อ่า
อ่า
ไหล่ทวีปเนี่ยคือสองร้อยไมล์ทะเลไปจนถึง จนจุดสุดขอบ
ครับ
พอเลยตรงนั้นไปเนี่ยจะเป็นทะเลหลวง
มันมี economic zone ก่อนใช่ไหม
อ่านั่นแหละเท่ากัน
exclusive economic zone
คล้ายๆกัน
แล้วก็มาหลายทวีปใช่ไหมแล้วก็
อ่า economic economic zone กับเอ่อเขาเรียกอะไรเอ่อ
high sea
exclusive economic zone
อ่า อ่า อี อี ซี
อี อี แซด เนี่ย
อี อี แซด
กับไอเขตไหล่ทวีปเนี่ยมันจะคือคือกันคือคือกันระยะทางเท่ากัน
อ่า
ครับ
เพียงแต่จะวัดจากจุดไหนเท่านั้นเองระยะทางเท่าเพราะฉะนั้นถ้าถามว่า
แล้วมันจะมาวิเคราะห์กันเรื่องขนาดนี้เลย
ไม่ไม่ใช่ ถ้าเกิดว่าแกจะไปเจอกันตรงไหนเนี่ย
เออ
นะถ้า safe ที่สุดเนี่ย
เออ
คือเขตทะเลต่อเนื่องป่ะ
เออมันต้องเขตต่อเนื่อง
safe ที่สุดนะ
เราอยู่กลางทะเลนะ
โอ้ยแต่สิบสองไมล์ทะเลนี่มันไกลมากนะคุณวิชัยนะ
เอ้ย
สิบสองไมล์ทะเลนี่มันไกลมากนะ
ไม่อันวาเข้ามาได้แต่เราออกไปไม่ได้ไงใช่ไหม
แล้วถูกต้องไงคราวนี้คราวนี้ไปต้องไปดูเส้นไง
เออ
ต้องไปดูว่าอยู่บนเส้นนั้นไหม
ครับ
เออ
มันมีแบริ่งมันมีละติจูดอะ
เออ ถ้ามันต้องเล่นใหญ่
นี่นี่วิเคราะห์วิเคราะห์การเมืองระหว่างประเทศเลือกขนาดนี้เลยนะระหว่างอันวา
นะ กับคุณทักษิณ
กับกับทักษิณเนี่ยนะ
ไม่เพราะเพราะเพราะมันมีปัญหาว่าถ้าเกิดคุณทักษิณเดินทางออกนอก
ออกนอกประเทศ
ราชอาณาจักร
ไม่ได้
ใช่ไม่ได้
ไม่ได้เพราะฉะนั้นแกอย่าอย่าอย่าออกไปเกิน
ศาลสั่ง
เขต
เออ
ทะเลอาณาเขตนะ
เออ
นั่นไม่ได้นะเดี๋ยวเดี๋ยว
เออก็เลยทะเลอาณาเขตไม่ได้นะเออ
เดี๋ยวเป็นเรื่องนะเดี๋ยวเป็นเรื่องนะ
เออเลยสิบสองไมล์ทะเลไปไม่ได้นะ
เชิญอันวามาคุยเมืองไทยไม่ง่ายกว่าเหรอ
เพราะว่าชาวประมงไทยเนี่ยข้ามไปพม่านิดเดียวยังโดนเลยเห็นไหม
เออ ไม่โดนครับ
ไอ้ตรงไอ้ไอ้ตรงนั้นไอ้ไอ้ตรงระนองนี่มันเป็นการไอ้ตรงระนองนี่เป็นปัญหาที่เรา
ฉะนั้น
เออ
มีเก่าแก่
อาทิตย์ที่แล้วผมฟังทักษิณนักข่าวถามว่าตกลงจะไปเจออันวาเนี่ยที่ลังกาวีหรือว่าจะอยู่ในประเทศแกบอกว่า
ยังไม่รู้
รอ confirm
รอ confirm
แกบอกรอ confirm แล้วแกก็พูดอีกประโยคนึงว่าคงเจอในไทย
อืม
ฉะนั้นตอนนั้นคงกำลังเจรจาหาทางว่าตกลงจะเจอที่ไหนคงมีไอเดียที่ สุดเฟื่องคือก็เรือยอชต์เลยสิกลางทะเลเลยสิแล้วก็ว่อนไปแถวนั้นน่ะเดี๋ยวเข้าออกเส้นต่างๆนานาแล้วมันคือการทูตเรือยอชต์นี่มันสุดยอดไหมล่ะ
ผมไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่าไงผมไม่แน่ใจ
ก็ไม่รู้ไง
ผมไม่แน่ใจ
แต่เราเมื่อไม่
มันกระเพื่อมนะคุณวิชัยเมาเรือตายผมบอกให้นะ โอ้ย
ไอ้
แถวนั้นน่ะคลื่นแรงนะเออมันทะเลน้ำลึกนะเว้ย
คืออะไรคืออะไรเออ เออ
ออกไปสักห้ากิโลเนี่ยนะพื้น ไอ้พื้นทะเลนี่มันดำมืดเลยมันเขียวเข้มเลยอ่ะมันสีน้ำเงินเข้มเลย
ใช่ใช่ใช่ แล้วอย่าหลงไปเกาะอะไรนะเกาะนักโทษอ่ะ
เกาะตะลุเตา
เออจะตะลุเตาเหรอ
อย่าหลงไปตรงนั้นนะ
ใกล้ๆกันแหละ
อย่าหลงไปเกาะตะรุเตานะ
ไม่แน่นะ
เออเว้ย
เจอบนเกาะตะลุเตาเนี่ยสะดวกเพราะมันมีสิ่งอำนวยความสะดวก
เท่เลยนะ
ครบครันใช่ไหม
เออ
เออมันมีท่าเรือมันมีเจ็ตตี้ยาวมากนะ
อืม
ไม่สำหรับคนที่ไม่เคยติดคุกไปแต่วันเดียวจะไปแถวนั้นไม่ได้
ลำบากมาก
จะไปแถวนั้นไม่ได้
อย่าไปโยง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 
เออมันไม่โยงเออ อันนี้ไปฐานะของที่ปรึกษาส่วนตัวเรื่องอาเซียนใช่ไหมที่ไปอ่ะ
ผมว่าผมว่าอันวาตัดสินใจผิดว่ะ
ตัวกินเล่นใหญ่เปล่า
ที่ทำไมอ่ะ
คือ ตั้งให้เป็น ที่ปรึกษาประธานอาเซียน
ที่ปรึกษาส่วนตัว
อ่า
อ่า
มันต้องเดินทางไปต่างประเทศเยอะมาก
ใช่ไง
อ่า
แต่แกไปไม่ได้อ่ะ
เอาอันวาไม่รู้รายละเอียดพวกนี้นี่
ผมว่ารู้
รู้อ่ะ
รู้ต้องรู้ต้องรู้ต้อง
เฮ้ยรู้แต่นัดลังกาวีได้เหรอ
ต้องรู้อ่ะต้องรู้อ่ะต้องผมว่า
เอ้
เออ
ต้องรู้นะต้องมีคนบอกเขาอ่ะ
เออ
หรืออาจจะเป็นเงื่อนไข
เออ
ทำให้คุณทักษิณเนี่ยปีหน้าเนี่ย
มีสิทธิ์ขอศาล
ขอ
ใช่ นี่เออมองได้สองเหลี่ยมใช่มันมองได้
ขอ ขออนุญาตต่อสารไปเนี่ยเออ
นี่นี่นี่
สองชั้น
เออ
ทำเพื่อชาตินะ
เออมองได้สองชั้น
นานาชาตินะ
เออ
ถ้าชั้นแรกก็คือว่าเหมือนกับว่าจะเป็นปัญหา
ครับ
อ่า
แต่มองอีกชั้นเนี่ยแก้ปัญหาให้อีกคนไปด้วยในตัวโอ้ใช่ไหม
เอา